นี่ต้นอะไรคะคุณยาย
รวยล้นฟ้า
ไหนต้นเป็นยังไงโซมาซิ
เนี่ย รวยล้นฟ้า
กำลังเอาลงถางใช่ไหม่
ใช
กำลังเอาน้องลงกระถาง
กำลังเอาลงค่ะ
ไหนองค์ประกอบเป็นอะไรบ้างเอาลงเลย
นี่ก็เอาน้องลง
น้องรวยล้นฟ้า
ล้นฟ้า
ไหนโชว์หน่อยสิ มีตะเกียบตั้งไว้ไหมนี่
น้องใหม่ไม่ดาม
นี่มาโชว์หน่อย โอเค เดี๋ยวค่อยเอาไปเพาะชำไปเพาะใช่ไหม เอาไปนะเรียกเอาเข้าโรงชำบอกเขาเรียกอะไรนะ
ลงอบลงอบลงอบ
โรงอบ ใหญ่กว่ากระถางหรือเปล่า